ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ แกรนิโต้ใช้ปูนซีเมนต์ทาเต็มแผ่นตอนนี้ระเบิดออกพื้นเดิม ยกโดยใช้ทรายถมจากพื้นซีเมนต์เดิม มันน่าจะไม่เต็มอ่ะแล้วมีความชื้นเข้าไปด้วยแล้วพอร้อนปุ๊บร้อนเย็นสลับไปสลับมาเนี่ยมันจะ จุดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันมีอากาศอ่ะพูดง่ายๆอากาศเวลานั้นมันจะขยายตัวนะครับ ก็ยิ่งถ้าเป็นแกรนิโต้เนี่ย มันไม่มีร่องยาแนวเนื่องฮะเราปูชิดเลยมันก็คือไม่มีให้ขยับตัวอะไรได้เลยนะมันก็เหมือนมีแรงดันอัดอยู่ใต้พื้นอ่ะพอถึง จุดที่มันไม่ไหวมันก็ดันระเบิด นะครับก็ต้องแกะซ่อมเอาอ่ะต้องปูใหม่ นะครับส่วนใหญ่สังเกตไหมครับพื้นระเบิดเนี่ยมันจะเกิดกับชั้นล่างไม่ค่อยมีใครถามมาเกิดกับชั้นบนหรอกเพราะอะไรครับเพราะชั้นบนไม่มีความชื้นแต่ชั้นล่างเนี่ยมันมีความชื้นนะครับคอนกรีตลุงช่างเคยบอกแล้วมันมีรูพุนนะครับแล้วมันก็สามารถจะรับความชื้นจากใต้ดินเนี่ยเข้ามาได้แล้วทีนี้นึกออกไหมครับด้านนี้เราเอาแกรนิโต้ปิดไว้มันเข้ามาแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ มันโดนความร้อนโดนอะไรมีทั้งน้ำทั้งอากาศสองตัวนี้ขยายตัวทั้งคู่เลยนะเวลาเกิดความร้อนเข้าไปเนี่ยมันขยายตัวนะครับพอมันขยายตัวมันดันไปไหนไม่ได้มันก็ดันกระเบื้องขึ้นนะครับเพราะกระเบื้องกับไอ้ตัวปูนข้างล่างตัวกระเบื้องมันอ่อนกว่ามันดันขึ้นง่ายกว่านะครับเพราะเราปูไม่แน่นไงพอเราปูไม่แน่นมันก็โอกาสมันดันขึ้นก็สูง ขุดวางฐานรากแผ่ทั่วไปลึก 1.50 เมตรเจอน้ำแนะนำหน่อยครับลุงช่าง ถ้าเจอน้ำมันจะทำงานยากแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเจอดินอะไรแต่พอคำถามเนี้ยมันตอบว่าถ้าเจอน้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างถือว่าเจอชั้นทรายนึกออกไหมครับเจอชั้นทรายที่เป็นทรายถ้ายังเป็นดินเหนียวเนี่ยก็ต้องดูว่ามันเหลวไหมถ้าเหลวไปมันก็ยังไม่ค่อยไหวนะครับวิธีการแก้เนี่ยถ้าขุดไม่ได้เนี่ยลุงช่างเคยตอบใครไปมั้งถ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเราจะใช้รองส้วมนี่แหละครับมาทำเป็นแบบถึงแม้ว่าฐานรากจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ให้มันใหญ่กว่าไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยคือปูนเนี่ยไม่เป็นไรเพราะวงกลมเนี่ยเวลามาครอบสี่เหลี่ยมมันจะใหญ่กว่าถูกไหมครับใช้รองส้วมนี่แหละครับแล้วขุด แล้วกดลงกดลงกดลงมันจะกันดินข้างๆไม่ให้พังนะครับแล้วก็ใช้เป็นแบบไปในตัวเลยนะครับเหล็กก็ใช้เหมือนเดิมนี่แหละวางไอ้เป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับไม่ต้องไปดัดใหม่ให้เป็นวงกลม นะครับ ก็สามารถเขาเรียกว่าซิงค์ลงก็เหมือนเวลาโบราณเขาขุดบ่อครับเขาก็เอาปอกนี่แหละครับแล้วขุดแล้วกด แล้วก็วางปอกใหม่ทับลงมาแล้วก็ขุดเซาะพูดง่ายๆเซาะเซาะเซาะแล้วก็กดลงเซาะเซาะกดลงเพราะฉะนั้นไอ้ตัวปลอกเนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นกำแพงกันดินนะครับ วงกลมสันฐานของวงกลมเนี่ยเป็นสันฐานที่รับแรงทางข้างดีที่สุดนะครับมันจะรับมาแล้วมันจะอัดตัวเองสังเกตนะพวกปลอกพวกอะไรเนี่ยดูบางนิดเดียวแต่มันรับแรงได้ดีเพราะว่าสันฐานมันเป็นวงกลมแต่ถ้าเปลี่ยนตัวนี้เป็นเหลี่ยมเนี่ยแตกเลยนะครับมันจะแตกเลยแหละ มันนี่มันเป็นเรื่องของแรงของมันที่กระทำถ้างั้นอันเนี้ยคำถามเนี้ยลุงช่างอยากให้ดูดินก่อนนะครับว่าถ้าดินเป็นทรายเป็นอะไรเนี่ยก็หยุดได้นะครับแล้วเข้าแบบธรรมดาได้แล้วถึงจะมีน้ำวางเหล็กนะครับไม่ต้องไปกังวลมันถ้ามีปั๊มเล็กๆตอนก่อนเทปูนก็ดูดออกแต่ถ้าไม่มีปั๊มถามว่าเทได้ไหมเทได้นะครับ ผสมปูนให้ข้นอย่าผสมเหลวนะครับแล้วค่อยๆเทนะครับปูนเนี่ยมันจะไม่ได้ไปละลายในน้ำหรอกมันจะค่อยๆเต็มของมันแล้วมันก็ดันน้ำขึ้นมาเองนะครับมันดันน้ำออกดันน้ำขึ้นเองไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสแล้วมันสามารถเซตตัวในน้ำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่ต้องไปกังวล เจอปัญหาน้ำบาดาลครับสร้างตึกที่ต่างจังหวัดน้ำประปาเข้าไม่ถึง อันนี้เป็นปัญหาเรื่องแหล่งน้ำละครับถ้าไม่นั่นก็ต้องลองดูว่าบาดาลได้หรือเปล่าบาดาลตื้นได้ไหมไม่ได้ก็เป็นบาดาลลึกและอันที่สองก็คือต้องดูว่าน้ำที่เอาขึ้นมามันส่งเทสได้นะครับว่าเอามาใช้ได้ไหมนะครับมีเขาเรียกว่ามีแร่ธาตุสูงเกินไปมี ส่วนผสมของเหล็กอะไรพวกนี้มากเกินไปหรือเปล่ามันจะทำให้เป็นตะกันนะครับก็จะอาจจะมีปัญหากับพวกสุขภัณฑ์เร็วกว่าปกตินะครับเร็วกว่าปกติถ้าเป็นน้ำบาดาลเนี้ยตึกพวกนี้ไม่ควรใช้ท่อเหล็กเลยนะถ้าท่อเหล็กแล้วเจอน้ำบาดาลนี่ไปเร็วเลยนะครับควรใช้ PVC หรือ PE นะครับ ทำระบบกรองแล้วน้ำก็ยังใช่เนี่ยปัญหาต่อเนื่องกัน มันมีความกระด้างอยู่มันจะลดความกระด้างอ่ะลดยากมากนะครับเพราะระบบกรองอ่ะมันจะกรองพวกสารอินทรีย์กรองอะไรพวกนี้ได้ดีแต่พวกความกระด้างมันเป็นแร่ธาตุที่ละลายอยู่ในน้ำยากมากถ้าจะเอาจริงๆมันก็เป็นระบบใหญ่ซึ่งไม่คุ้มมันไม่ค่อยมีใช้กับระบบที่ใช้กับอาคารเล็กอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเอาไปใช้ได้แค่น้ำใช้แต่น้ำกินอาจจะไม่ได้นะครับแล้วก็ที่ลุงช่างบอกคืออาจจะต้องมีปัญหากับสุขภัณฑ์นะครับเหลืองเนี่ยจะเจอแน่ๆแล้วก็ท่อมีตะกันบ่อยนะครับอาจจะต้องทำฟลัดหรือล้างบ่อยหน่อยจนกว่าเราจะได้น้ำประปาหรือได้น้ำที่มีความซอฟต์กว่าเข้ามาใช้แทนนะครับ ประตูตกเวลาเปิดปิดด้านล่างแก้ไขยังไงครับอันเนี้ยถ้าตกแล้วแสดงว่าบานพับขยับแล้วล่ะครับอาจจะต้องลองเช็คบานพับและขันนะครับขันปรับยกขึ้นนะครับเป็นเพราะบานพับเพราะตัวประตูไม่ตกมันตกแต่มันตกทั้งบานเพราะนั้นตัวประตูไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็ตกที่บานพับก็ไปแก้ที่บานพับครับ เครื่องปรับน้ำอุ่นที่บ้านน้ำไหลเบามากครับปกติครับลุงช่างแนะนำทริคนิดนึงนะครับเครื่องปรับน้ำอุ่นเนี่ยลองไปดูตรงสายที่ออกมานะมันจะมีตัวหมุนเล็กๆอยู่อันนึงหมุนตรงนั้นออกมาแล้วมันจะเจอตะแกรงอะละเอียดมากตะแกรงเป็นโลหะเล็กๆอยู่อะส่วนใหญ่นะมันตันเพราะอะไรไหมตะแกรงเนี่ยมีอะไรไปอุดนิดเดียวนะมันบล็อกน้ำเลยคนน่ะนึกว่าไปแก้ที่ท่อไปแก้ที่แรงดันลองไขตัวนี้ก่อนเลยนะครับมันจะเป็นปุ่มให้หมุนได้ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรล่ะแล้วดึงออกมาเนี่ยดึงออกมาเลยมันจะมีตัวตะแกรงเล็กๆเป็นตะแกรงเหมือนอลูมิเนียมแล้วจะเห็นเลยว่าแค่มีเม็ดทรายเม็ดอะไรอยู่ไม่กี่เม็ดเนี่ยน้ำเบาเลยเอาอันนี้ออกก่อนอาจจะช่วยได้นะครับแต่ถ้าเคลียร์ตรงนี้แล้วไม่มีอะไรขวางแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องแรงดันน้ำไม่พอนะครับแต่เชื่อเหอะไปดูตรงนี้ก่อนร้อยทั้งร้อยส่วนใหญ่จะเพราะว่าตอนตั้งแต่ติดตั้งมาคนไม่ค่อยได้เคลียร์ตรงนี้เลยบางทีไอ้เศษอะไรที่มากับน้ำหรืออยู่ในท่อเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บตันเลยพอตันเราก็ไม่รู้เราก็ใช้ไปมันก็ยังใช้ได้ไงแต่มันเบาลงเบาลงเราก็ใช้ได้ก็ใช้ไปอันนี้กับฝักบัวด้วยนะครับเวลาอยู่ๆฝักบัวเบาลงอ่ะหมุนในตัวฝามันออกแล้วลองดูดิมันจะมีตัวตะแกรงอยู่ส่วนใหญ่ก็คือมันสกปรกอ่ะบางทีแค่ล้างตรงนี้จบเลยนะครับอันนี้ลองไปดูนะครับ